เอามานะถ้าหนูอยากกินเอามาเร็วๆ โอ้ยเดี๋ยวไปใกล้คุณนะมามาแม่ป้อนฮะอยากกินเหรอขามอยากกินนมแพะอัดเม็ดเหรอลูกโอ้ยแม่ขามอยากกินแม่ก็ไม่ป้อนขามสักทีมามาป้อนแม่ป้อนให้นะโอเคมาแม่ป้อนแม่ป้อนอู้อ่ะ
นี่ครับ สิครับ
ไม่ไม่มีใครสนใจน้องไม่มีใครเปิดให้ถุงให้น้องเลย
ครับ ถ้าน้าบอกให้ขามไปให้แม่ป้อนไงขามก็ไม่ไปหาแม่เพราะกลัวแม่ไม่ป้อนใช่ไหม
อ่าอ่า
เพราะว่าขามกินเยอะแล้ว
อืม แม่ขามอยากกินแม่ก็ไม่ป้อนขามสักทีใช่ไหม โอ้ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ
รอเข้ามาครับ อ๋อ หมดเข้ามา เป็นคนเธอเป็น
อืม
คน
พี่เมฆป้อนนะตะมุตะมีให้พี่เมฆป้อนนะ อืมอร่อยอร่อย พี่ เมฆอย่าช้าสิขามบอกพี่เมฆเร็วๆหน่อยพี่เมฆเร็วๆ อืม พอดึกติดลูกเคี้ยวด้วยลูกเคี้ยวก่อน แม่ไม่ให้พี่เมฆป้อนเร็วเพราะว่าลูกต้องเคี้ยวนะเข้าใจไหม
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
เคี้ยวหมดก่อนเคี้ยวหมดก่อนแล้วค่อยนะโอเคเปล่า นะพี่เมฆครับโอ้ยพี่เมฆตะมุตะมิ โอ้ <laughs> ไขว่ห้างรอแล้วอะ แม่อย่าแซวเยอะ อืมอยากกินก็ไม่ป้อนสักทีให้ขามคาบไปคาบมาอยู่ได้ ใช่ไหมครับ
อืม
อืมยังไม่พอพี่มอกไม่พอ
อืม
อ่ะ <laughs> ดูดิ พี่เมฆครับขอขามอีกคำครับ มันอร่อยครับอ๋อ ดูน้องมองหน้าพี่เมฆดู พี่เมฆช้านะขามขามเคี้ยวก่อนลูกขามเคี้ยวหน่อยขามเคี้ยวหน่อยลูก อ่ะพี่เมฆพี่เมฆป้อนเออ ไม่ทันใจละตะครุบกินเองละ ดู <laughs> ตะปบอ่ะหยิบให้น้องหยิบให้น้องเปิดให้น้องเออ
อืม
หน้าหมาอ้วนก่อนหน้าหมาอ้วนก่อน
อืม
ว่ามันแซ่บขนาดนั้นเลยเหรอลูกมันแซ่บเลยเหรอลูก ขามชอบกินหนมอ่ะแม่ ขามชอบกินหนมอ่ะแม่ ความสุขความสุข ท่านอนซะก่อนอูท่านอนน้องซะก่อนท่านอนนอน ท่านอนนอน ขอหนม มาแล้วว่าแล้วทำไมคาบ ว่าแล้วทำไมคาบเดินไปเดินมา อ่ะขอมือก่อนขอมือแม่ก่อนเอาไหม
ให้หนูให้
ไม่เอา
ให้หนูให้
ไม่เอาไม่ให้ขามจะกินพี่เมฆเร็วเลยพี่เมฆเร็วเลยขามบอก ขามหนูจะกินขนมเป็นข้าวไม่ได้ลูกหนูจะกินแทนข้าวไม่ได้เข้าใจไหม เข้าใจไหมหนูจะกินแทนข้าวไม่ได้ กินอีกเหลือ กินเยอะแล้วนะมาเปิดให้ เออพ่อหูรู้พ่อหูรู้อยากกินนะโอ้พ่อหูรู้มันไม่เปิดให้นะแม่ <laughs> เปิดให้ก็คือเปิดให้หนูจะแทะอย่างนี้ไม่ได้มันจะหมด ขอมือก่อนได้ปะ โอ้ยอ่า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  ขามชอบนะแม่ ขามอยากกิน บางทีขามก็เบื่อเบื่อแต่วันนี้ขามอยากกินนะ อืม อืม ผู้ชายสายหวาน อืมผู้ชายนมแพะ ลูกผู้ชายนมแพะ อืม มันอร่อยเบอร์แรงเหรอลูกมันอร่อยเบอร์แรงใช่ไหม อืม อืมถ่ายโฆษณาได้นิดหน่อยถ่ายรูปได้นิดหน่อยเองนะมากินอีกแล้ว ผู้ชายใส่หวาน พอแล้วนะกินขนมเป็นของเล่นไม่ได้นะโอเคปะ อืมอืมเกี่ยวนั่นแหละเกี่ยวนั่นเกี่ยวนั่นตะมุตะมิจังเลยเนี่ย โอ้ ลูกแม่เนี่ยลูกแม่ตะมุตะมิ นะครับนะครับ นะครับใช่ไหม แม่ครับโอ้ขามชอบให้แม่เกาครับ อืม นี่ก็อยู่บ้านไปนะลูกนะพรุ่งนี้แม่ก็ไปทำงานแล้วนะอยู่กับพี่เมฆนะห้ามดื้อกับยายกับตานะ เข้าใจไหม ห้ามกวนน้ำมดด้วยน้ำมดยัง น้ำมดยังเจ็บแผลอยู่เข้าใจไหมครับ เข้าใจกับแม่ใช่ไหม แม่มาทีไรอะขามชอบดื้อใช่ไหม นาก็บอก แม่มาทำไมมามาเราขำดื้อตลอดเลยใช่ไหม <laughs> ดื้อกับแม่อยู่คนเดียวนั่นแหละ ชอบให้แม่เกาคางชอบนอนเบาะโอ้ยผู้ชายละมุนละไม ใช่ไหมครับโอ้ย พี่แม่ครับ ขามหล่อไหมค บพี่เมฆตัดผมใหม่อย่างหล่อ อืมลูกชายแม่โอ้ลูกชายแม่โอ้คนดี อืม อืมลูกชายละมุนละไมลูก ง่วงแล้วง่วงแล้วโอ้ง่วงแล้ว ขำง่วงแล้วแม่เกาขา อืมเกาคางเล่น <laughs> นอนตากพัดลมนะ
แม่ค่ะ
เฝ้านะทำคลิปครับเมื่อไหร่คลิปขามจะเสร็จนะ ขามอยากดูแล้วขามอยากเห็นพี่ๆดูแล้วนะ อ่าอ่านี่อ่ะแม่ป้อนอีก <laughs> ดูท่าดูท่า ดูท่าเอาใจเย็น ชอบอะไรเบอร์แรงเบอร์นั้นนะลูกนั่งนั่งนั่งขามนั่งก่อน ป้อนก่อน ได้ กินอยู่ <laughs> แม่เอามาแม่เอามาแม่เอามาให้ขามเดี๋ยวนี้
ทำไม
นะอย่าส่องนะอย่าส่องเลย
มองนะทำไม
<laughs> ว้าว
ก็ถามกินจริงอ่ะ ใจเย็นลูก แม่พี่ขอพี่ขอเร็วๆแม่พี่ขอเร็วๆแม่แม่ให้พี่เร็วๆแม่ให้พี่เดี๋ยวนี้
อ่ะอ่ะแม่ป้อนแม่ป้อนก่อนโอ้ยอ่ะอ่ะไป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 
ถ้าแม่ไม่ให้พี่พี่จะแง้มแม่แทนนะ
อืมโอ้โห หนูจะกินแทนข้าวไม่ได้เข้าใจไหมขาม โอ้โหไม่ทันใจ เคี้ยวด้วย เคี้ยวด้วยเคี้ยวก่อน อืมอืมอืมหมดหมด พอละพอละพอละไป พอละบอ อ้ายเอ๋ย นี่เคี้ยวเป้าเคี้ยวบ้างก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงไม่ดื้อกับแม่ดิหนูจะกินอย่างเดียวไม่ได้นะ ผู้ชายใสไม่ใช่ผู้ชายสายหาผู้ชายสายกิน <laughs> อืม อืมไม่อินกับการออกกำลังกายใช่ไหม ไม่อิน
ก็พี่ชอบกินพี่ไม่อินออกกำลังกาย แซ่บแท้แซ่บว่า
อ่ะนี่นี่อ่ะโอ้ยนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนโอ้ยนั่งลงใจเย็นใจเย็น ขอขอมือ เออให้ขออีกข้างหนึ่งก่อนให้โอเค อีกข้างหนึ่ง ขอมือก่อนขอมือ
เบื่อแล้ว เบื่อให้แล้วเบื่อกินแล้ว
นะเบื่อเหนื่อย แม
เอาแม่เอามือมา
่
ให้ขามแง้มหน่อย
โอ้โห อ่ะอันนี้เลยอ่ะ ใครมา ใครเปิดประตู ถามอยากจะไปชมซิว่าเป็นพี่เคอรี่หรือเปล่า <laughs> ดูดิควักเอาควักเอาโอ้อ่ะอ่ะลวกก็กินอ่ะ เคี้ยวบ้างเปล่าเราอ่ะ อืม เคี้ยว โอ้โหอืมอืมเอาหูลูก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 ครับเอาหูลูกครับมายัง
ไปแล้วครับ จะไปหาน้าช่างครับ จะไปต้อนรับน้าช่างฮะ
อืม อืมคนเข้าบ้านนะถามอยากไปต้อนรับนะได้ยินเสียงประตูเปิดนะ รู้เปล่า
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ